ท่านผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้างานนะครับ หน้างานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นวนครExpoนะครับโอ้ตอนนี้คนเยอะมากๆข้างในก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ละ เจ็ดสิบห้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้คนเยอะมากนะที่มารอเข้านะครับ อ่าวันนี้เป็นวันของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วันนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับหนึ่งเลยวัดโจประกาศ ไลฟ์สดฟรีนะครับ วัดโจไลฟ์วัดโจไลฟ์สดฟรีนะฮะ ให้ชมทั่วโลกนะฮะแล้วก็ยูทูบเบอร์อันดับสองยูทูบเบอร์สามารถไลฟ์สดได้ นะฮะตอนนี้ก็มียูทูบเบอร์ไลฟ์เพียบเลยนะครับ สามมีโชว์ของเพชรสหรัฐนะครับ เพียบเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศของผู้ที่เข้ามาดูงานนะครับ เอาเด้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 าตอนนี้เป็นอ่าบริเวณซื้อบัตรนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้โหคนนี้แต่งตัวแต่งตัวเด่นมากเลยเนี่ยใส่ชุดมาด้วยเนี่ยโอ้ชุดน่ารักมาก โอ้เยี่ยมเลย เป็นไงท่านผู้ชมผู้สาว <laughs> เอา นะ เอฟ ซี เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี สาวน้อยนะวันนี้น่ารักนะครับ มาแล้วเพลงเด็ดโอ้โหโชว์เลยครับ เอาโชว์หน่อยโชว์สเต็ปหน่อยครับโชว์สเต็ปหน่อยครับ นี่นี่ ว้าโอ้ เป็นไงท่านผู้ชมเป็นไงแล้วออกมาเจอแล้ว แม่ห้างมาแล้ว คนนี้ชื่ออะไรเนี่ย
แม่ใหญ่แม่ใหญ่
อันนี้แม่ใหญ่
แม่ใหญ่ติดเซิงบันเทิงศิลป์
แม่ใหญ่อะไรตินเซิง
ติดเซิงบันเทิงศิลป์
ตินเซิงบันเทิงศิลป์แล้วคนนี้ล่ะ
ติดเซิงบันเทิงศิลป์คณะติดเซิงบันเทิงศิลป์
เอาสินเทิงบันเทิงศิลป์ เอาเข้าแล้วครับนี่เป็น เอฟ ซี สาวน้อยนะท่าน ไม่ห่างหรอกเลยเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเบื่อจานมอ โอ้คนนี้น่ารักอ่ะ อ่าตอนนี้ก็บรรยากาศคนซื้อตั๋วก็ยังมาเพียบเลยนะครับ โอ้นี่ผู้สาวก็มาอ้าวใครเนี่ยโอ้ยซาซาลิลลี่
มาจากรามสอง
บอโตเป็นไงบ้างวันนี้
ช่องอะไรนะ ช่อง
สตาร์วาไรตี้แชนแนล
พี่ใช่ไหม
ฮะ
เจอแม่กันหนา ของพี่
สตาร์วาไรตี้แชนแนล ของผมของผม ยอดดู เยอะแยะ
โอ้ยยอดดูแป๊บเดียวห้าหมื่นแล้ว
ห้าหมื่นอ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยเอาโชว์หน่อยเออเยอะ โชว์ step หน่อย เออ โชว์โชว์โชว์ เออซาซาลิลลี่มาแล้วซาซาลิลลี่ สุดยอด โอ้นอเจ้าเจ้าเจ้า จุกจ้าจุกจ้าจุกจ้าจ้าจ้าจุกจ้าจุกจ้าจ้าจ้าเออเออ เอาโอเคโอเคเจอกันข้างใน แล้วแล้ววันที่สิบเอ็ดสิบสองไปเปล่า ที่เขาไปบ้านน้องอุ้งอิงอ่ะสิบเอ็ดสิบสองมกรา เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะ โอเค โอ้ มันเลยเจอซาซาลิลลี่เนี่ยมันเลย เออเจาะโอ้โหคนนะผู้ชมนี่ดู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 คนนะยังมีเพียบเลยนะบอกแล้วที่นวนครเนี่ยคนล้นทะลักนะครับ โอ้ตอนนี้คนเยอะมาก คนคือเป็นแหล่งนะเป็นแหล่ง นวนครอุตสาหกรรมเนี่ยฮะ ข้างในนี่โรงงานใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะ ข้างในเนี่ยอย่างที่เข้าไปตอนโรงแรมที่ผมพักอยู่ข้างในอ่ะออกจากนี่ไปประมาณสัก สี่ร้อยเมตรนะ ห้าร้อยเมตรอ่ะก็เป็นโรงงานกิฟฟารีนโรงงานใหญ่โรงงานเยอะมาก เก็บบรรยากาศให้ชมนะครับท่านผู้ชมตอนนี้คนมาซื้อบัตรเยอะมากเดี๋ยวเราเจอตัวจี๊ดเดี๋ยวเราจะเข้าไปหานะครับ ถ้าเราเจอตัวจี๊ดเราจะเข้าไปหาทันทีนะครับ ทีมสาวน้อยนวนคร เอฟ ซี สาวน้อยเยอะมากเขาบอกว่าคนนี้ก็เป็น เอฟ ซี สาวน้อย
หมอลำก็ทำอยู่ในดวงใจ โรงน้ำจังสวยวิไลหัวใจบางกอก ฮัลโหลน้อง คำคำเป็นใจเถิดนามาน้องมาหน้าฟังที่ไม่ลอง ครูจ๋าขอน้อย สมัยจะร้องต้องครูเบาๆอาคิดจะร้องต้องครูเบา เบา
เดี๋ยวรอดูแรมแรมจะเข้าไปสัมภาษณ์ให้นะครับ
มันจะส่งกลับมาได้ไหลลองไหลมาจากหนุ่มหน้ามักเกียมเดี๋ยวหนูหน้าพูดจางน้ำในนมหมอลำพี่ผู้นี่อย่าเบอ ลำเดินปากครูอย่างตัวรู้ผู้จาจะได้ มันเสาแสงจะได้สวยวิไลบาดใจจะรู้จะรู้แก้มเอ้ยปุยลุยจะรู้แก้มเอ้ยปุยลุยให้หมอลำลุย
เสื้อแดงกรีดไปไหนแล้วอ่ะ
ได้ รถที่ต้องแถวจะรองมาเอามาดอนหาผู้บันแดง
คนยังเต็มอยู่อ่ะฝั่งนู้นอ่ะโหคนเต็มเลยอ่ะ
ผู้น้อย
ฝั่งนู้น
ไปพยอน
เขาเดินกินหาของกินกันของกินมันเยอะมากเลยมันเป็นนวนครExpoครับใหญ่มาก
ทางอีเวนไอ้มารวยคนสวยคนใจคนยากในผู้น้ำปากว่าจะทำ
คนต่อแถวเข้า
รักที่บันแดงมาส่งตั้งแต่ยาส่ง
วันนี้ <coughs> วันนี้ท่านผู้ชม ต้องการให้หมู <coughs> โอ้ย ไลฟ์ตรงจุด กล้องกล้องไลฟ์ก็คือตั้งอยู่นิ่งๆ หรือต้องการใส่ gimbal เดินเข้าไป close up อยู่ด้านหน้าเวทีเลย อ่านะ เอาแบบไหนดี อยู่อยู่หน้าเวทีเลยนะครับ ก็ต้องรีบเข้าหน่อยกดหนึ่งเลยฮะ ถ้าแบบว่าอยู่มุมกว้างเสียงแซกเสียง tweeter เสียงกลางเสียงดนตรีชัดมาก ก็อยู่บริเวณโซนกล้องไลฟ์สด แต่ถ้าต้องการ ringside นะฮะเห็นดูกิงชัดๆบอสโจชัดๆเป็นสาระชัดๆก็ ด้านหน้าเวทีเลยแต่ว่าก็เบียดหน่อยนะ แต่ว่าถามว่ามันสั่นมากมันก็ไม่สั่นมากหรอกเพราะว่าผมใช้ gimbal แต่คนมันกระแทกตลอดแหละครับ แต่ภาพวิดีโอผมจะมีปัญหามันจะสั่น อ๋อมีคนกดหนึ่งมานะครับเริ่มเลย ก็คือ ringside ก็เหมือนตอนที่ check sound อ่ะเอาถ่ายถ่ายแบบ ใกล้ๆมันก็ชัดกว่านะไลฟ์สดอ่ะ ถ้าถ้าเป็นวิดีโออ่ะ ซูมสิบเท่ามันก็ชัด แต่ถ้าก็แต่ถ้าไลฟ์สดอะซูมมากมันก็แตก ตรงนี้สัญญาณเน็ตดีมากไม่แน่ผมอาจจะลงไลฟ์แล้วขึ้นไลฟ์เป็นแบบปล่อย bitrate สูงสุดเลย เอา bitrate สูงกว่าที่เขาไลฟ์ด้วยครับ เอา bitrate แบบว่าหลักหมื่นเลยครับ ตอนนี้เราไลฟ์อยู่ระบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับก็ก็ไลฟ์ระบบความคมชัด resolution เหมือนกับ เหมือนกับจูดี้ไลฟ์แหละครับเพียงแต่จูดี้เขาใช้ระบบ โอ บี เอส นะครับก็ใช้กล้องใหญ่ไลฟ์ แต่ว่าปล่อย หนึ่งพันแปดสิบ แล้วก็เป็นเพจเสริมเหมือนกัน โอ้คนหนึ่งมาเริ่มเลย ตรงเราไปถ่ายหน้าเวทีแล้วครับ อ่านะครับนี่นี่ก็คือ บรรยากาศนะคนยังเยอะอยู่เลยนะครับโอ้โหคนยังเต็มอยู่เลยอะ คนยังเดินเล่นเดินกินกันอยู่เลยอะเพราะว่าเขารู้เวลาไง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ นี่ฮะต้องเข้าแถวคิวเข้าเงี้ยครับ ตอนนี้คนเยอะมากนะครับ